ยังไม่ทันถ่ายเลยมีกลิ่น ไม่ตอนที่เขาลุกตอนตอนที่เขาผมลุกออกไปมันมีกลิ่นไงแล้วถึงเขาไม่พูดก็ถึงกลัวศิลปินได้กลิ่นแล้วศิลปินจะโทษเราหรือศิลปินจะหนีกลัวศิลปิน แต่เขาเขาโทษคนที่เดินออกไปก่อนไง แล้วก็ตอนหลังให้มาโทษอยู่เปล่าเปล่าอาจจะเป็นตัวเองก็ได้
เอาเอาเอาถ่ายด้วยพี่ตันไปพี่ตัน อ่ะ ฐาน อ่ะเอาไม่เชิญก่อนสิอยู่อยู่แล้วอะ อยู่ที่ชอบที่ชอบแล้วเชิญก่อน แล้วมันจะรอด ตูมันใหญ่เหลือเกิน
ตอนหลังก็โดนโทษไง
เดี๋ยวนะขยายวายยังไงอ่ะ
ไปเกาะ เกาะ
กำลังกำลัง
ได้ถ่าย ก็เหม็นหน่อยแต่ก็ได้ถ่ายถึงได้อย่างนี้เหม็นนะ มีเฮ ปัดลง รีบมากเลย อะไรติดข้างไม่รู้เลยแบบถ่ายไปหลายรูปมากเลย อ๋อตอนที่ข้างหลังอ่ะข้างหลัง สรุป จะไปเข้าห้องน้ำเฉยๆแล้วคนอื่นตามไปตามไปตามมา
แม่มาแล้ว
ตามไม่ทัน อ๋อตอนแรกนี่ไล่ถ่าย
ถ่ายยัง
โอ้ย เดี๋ยว
ตรงนี้
เขานั่งติ่งเขาจะนั่งตัดอยู่แล้ว ทุกทุกศิลปิน
คุณแม่
เหม็น เขาบอกจากข้างหลังอ่ะข้างหลังเขาคือ
เอาลงมานี่
ข้างหลังเขา
สวยมาก